สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะพามาทำขันน้ำมนต์กันนะคะ ขันน้ำมนต์ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ มีสีเงินสีทอง ตัวนี้ต้องใส่เหรียญไปเลยนะคะ ตอนเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์เตรียมเหรียญไว้เลยกันลืมนะคะ อุปกรณ์วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นขนาด หก มิล ยาว ยี่สิบ นิ้ว หก เส้นนะคะ พับครึ่งแล้วก็ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นตัวนี้ให้เพื่อนๆพับ เอาด้านเนี่ยค่ะ ด้านเรียบไว้ข้างนอกนะคะ กากเพชรจะอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็จะมีสังวาลตัวนี้สังวาลใหญ่หนึ่งอัน มีฐานพระหนึ่งอันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกปัดขนาด หก มิล ใช้สองเมตร อุ้ยลูก แล้วก็จะมีลูกปัด ห้า มิล ลูกปัด ห้า มิลอีกสาม สามเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นงอบขนาด แปด มิล หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ลวด ลวดสีเงินนะคะ ถ้าเราทำสีทองก็ใช้ลวดสีทอง ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ลวดที่ทำร่มนาคก็ได้นะคะ อ่า ถ้าเส้นเล็กไปก็ใช้สักสองเส้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวกุ้งบอกอีกทีนะ ตัวนี้จะเป็นมะยมแบนขนาด แปด มิลนะคะ ใช้สองอัน ตัวนี้จะเป็นดิ้นพู่ ดิ้นพู่ที่พี่กุ้งใช้ประจำ ดิ้นพู่ที่พี่กุ้งเอามาทำพวกเนี่ยค่ะ ตัวนี้แต่ใช้แค่สองข้อพอ ใช้แค่สองอันพอนะคะ แล้วก็จะมีห่วง ห่วงตัวนี้ใช้สองอันเหมือนกัน น่าจะประมาณขนาด สิบ มิล พี่กุ้งจำขนาดแน่ชัดไม่ได้ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสานตัวขันน้ำมนต์กันนะคะ เริ่มแรกพอเพื่อนๆพับครึ่งอย่าลืมเอาด้านในออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ ตัวนี้ขึ้นแบบฐานหกเลยนะคะ จุดเริ่มต้นจะทำเหมือนโดนัทนะคะ แต่ตอนพาดใต้จะไม่เหมือนกัน อ่า เส้นที่หนึ่งหยิบขึ้นมาแล้ว เอาเส้นที่สองครอบทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามครอบทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ครอบทับเส้นที่สาม เส้นที่ห้าครอบทับเส้นที่สี่ ให้เพื่อนๆครอบทับบนขวาไปทั้งหมดห้าเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่หก ให้สอดเข้ามาในช่องที่หนึ่ง ช่องนี้ในเส้นที่หนึ่งเนาะจะมีช่องอยู่ ให้สอดเข้ามา สอดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็อ้าออก อ้าออกแล้วหยิบเส้นที่ห้าเข้ามา อย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จปุ๊บก็จัดระเบียบ จัดระเบียบน้อง ตัวนี้เราเรียกว่าขึ้นฐานหกนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำโดนัทเป็นทำนำไปได้เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งไปพาดใต้นะคะ เสร็จปุ๊บหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น อ่า แล้วให้เพื่อนๆพาดปลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้พอเราพาดปุ๊บขอบของริบบิ้นจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเส้นนี้นะคะ จะไม่เลยไปแถวตรงกลางๆเนาะ รูตรงกลางจะโบนะคะ ให้เพื่อนๆทำอย่างเงี้ย พาดบนไปทั้งหมดห้าเส้นนะคะ สองละ อันนี้เส้นที่สาม เส้นที่สี่ พาดบนขวาไปเลยค่ะ เส้นที่ห้า นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่หกให้สอดเข้ามาในช่องนี้ ชึบ แล้วก็กดกด อ่า เสร็จแล้ว ด้านกากเพชรจะหงายขึ้นทุกเส้นนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วให้หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามพาดทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่พาดทับไป เส้นที่ห้า เราจะพาดทับกันทั้งหมดห้าเส้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บปล่อยเส้นล่างลง แล้วหยิบเส้นต่อไปพาดทับ <coughs> ปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปให้หมดเลยค่ะ ปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ คงขอไปไวนิดนึงนะคะ ทำไปให้หมดเลย ปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ พอหมดแล้วแบบนี้ให้เราปล่อยเส้นล่างลงให้เหลือแค่สี่เส้นนะคะ ให้เหลือแค่สี่เส้นแล้วเพื่อนๆหันมาดูด้านนี้ ด้านนี้จะมีช่องว่างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของริบบิ้นสี่เส้นนี้นะคะ เริ่มจากเส้นแรกเส้นนี้ให้สอดเข้ามาในช่องที่หนึ่ง อย่างนี้ เส้นที่สองก็สอดเข้าช่องที่สอง นะคะ เส้นที่สาม สอดไปในช่องที่สาม เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ อ่ะ ก็เข้าช่องที่สี่ไป แล้วก็ดึงให้กระชับได้เลยค่ะ ตรงนี้จะหลุดง่ายแหละ อ่ะ เพื่อนๆดึงให้กระชับเลยนะคะ พอเราดึงให้กระชับประมาณนี้ ถ้าน้องตัวไม่กลมให้เพื่อนๆเอานิ้วชี้แหย่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วดึง อ่า ไล่ดึงไปเลย เขาจะชนนิ้วเรา นะคะ จะทำให้ทำได้ง่ายขึ้น อ่า เนี่ยค่ะ ไล่ดึงไปเลยนะคะ พอดึงกระชับได้แบบนี้แล้วนะคะ ริบบิ้นด้านเรียบจะอยู่ข้างบนอย่างนี้แล้วนะคะ เสร็จปุ๊บให้เราหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น และให้นับไปห้าเส้น นับหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะคะ อ่ะ หยิบมาหนึ่งเส้น นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า แล้วพาดใต้ เราจะพาดใต้กันห้าเส้นนะคะ แล้วเราก็หยิบเส้นถัดไป นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า พาดใต้ทำอย่างนี้ไปให้หมดเลยค่ะ หยิบเส้นถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็จะ พาดในช่องถัดไปเลยนะคะ หยิบเส้นต่อไป พาดใต้ห้าเส้น อ่า เส้นเขาเราไม่นับนะคะ หยิบเส้นถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นสุดท้ายก็พาดได้เลยนะคะ แล้วแล้วทีนี้เขาจะเหลือ เขาจะเหลือห้าเส้นแบบนี้นะคะ เขาจะเหลือห้าเส้นเพื่อนๆมาดูตรงนี้ จะมีช่องอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของริบบิ้นห้าเส้นนี้ ให้เราเริ่มจากเส้นนี้ เส้นแรก ตรงนี้นะคะ ให้สอดเข้ามาในช่องแรก ตรงนี้ อ่า แล้วดึงลงมาเลย เส้นที่สองค่ะ เส้นนี้นะ ให้เราเข้าช่องแรกแล้วมาโผล่ช่องสอง เดี๋ยวนะพี่กุ้งจะให้เห็น อ่ะ เข้าช่องแรกแล้วโผล่ช่องสองนะคะ เส้นที่สาม เส้นนี้นะคะ เข้าช่องแรก แล้วไปโผล่ โผล่สาม อย่างนี้ อ่า เส้นต่อไปเส้นที่สี่ เข้าแรกเหมือนกัน เข้าช่องแรก โผล่สี่ นะคะ เส้นที่ห้า เข้าแรกโผล่ห้า เข้าช่องแรก กุ้งมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ โผล่ช่องห้า อย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ดึงให้กระชับ เอานิ้วแหย่ไป เพื่อนดึงให้กระชับเลยนะคะ พอดึงให้กระชับแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาสอดเก็บริบบิ้นด้านหลังกัน นะคะ สอดเก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ แนวเขาตรงนี้นะ แนวเขาเราไม่นับนะคะ นับช่องข้างหน้าเขา แนวเขาเราไม่นับ นับช่องข้างหน้าเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องจะไปโผล่ช่องที่สี่ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ ดันไปเลย ชึบ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะโผล่ช่องถัดไปละ แนวเขาถ้าอยากนับก็คือแนวเขาเราไม่นับเนาะ เราจะนับช่องข้างหน้าเขาไปสี่ช่องนะคะ อ่ะ เพื่อนๆสอดเก็บแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ พอสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลายด้านบนกันนะคะ อ่ะ ให้เริ่มจากเส้นนี้ เดี๋ยวกุ้งทำนี้ให้ดูก่อน ก็พับ พับไปแบบนี้เลย นะคะ เสร็จปุ๊บก็บิด บิดด้านปลาย ให้มาสอด สอดในช่อง ช่องข้างหน้าของเขาแบบนี้ นะคะ อ่า ชึบ แค่นี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำเส้นถัดไป พับลงไปเลยให้ด้านกากเพชรอยู่ข้างบนนะคะ แล้วบิด เนี่ยค่ะ แล้วก็มาสอดในช่องถัดไปแบบนี้ อ่ะ ลุงทำให้ดูอีกทีนึงเนาะ อย่างนี้นะคะ ด้านกากเพชรอยู่ข้างบน บิด แล้วก็อย่างนี้ อ่า ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ พี่กุ้งลืมบอกไปนิดนึง เวลาเพื่อนๆ อ่ะ อย่างนี้นะคะ พาดอย่างนี้แล้วบิด เวลาเราสอดลงไปอ่ะ ให้สอดเส้นล่างนะคะ ไม่สอดเส้นบนนะ เดี๋ยวไม่แน่น ให้สอดเส้นล่างเลย อย่างนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนสอดเก็บให้หมดเลยค่ะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดึงนิดนึง ดึงลงมาแค่พอสุดนะคะ ให้หมดเลย อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาสอดเก็บด้านหลังกัน เหมือนเดิมค่ะ ด้านหลังในการสอดเก็บก็คือแนวเขาเราไม่นับ แนวเขาเราไม่นับนะคะ เราจะนับช่องหน้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือน้องจะไปออกช่องที่สี่ เนี่ยค่ะ จริงๆดันก็ไปแล้วค่ะ อ่า แต่เผื่อเพื่อนๆไม่แน่ใจเนาะ อ่า แนวเขาเราไม่นับอย่างนี้ แนวเขาไม่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปออกช่องที่สี่ เนี่ยค่ะ พอทำแบบให้เพื่อนๆทำแบบนี้ให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดริบบิ้นออกแล้วค่ะ พอสอดเกล็ดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ซื้อกรรไกรมาพี่กุ้งแนะนำให้ซื้อกรรไกรปากโค้งอันเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาไว้มาตัดตัวริบบิ้นอย่างนี้กันเนาะ น้องจะตัดเข้าโค้งเรียบดีค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ พอตัดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวขันน้ำมนต์ของเราเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่เหรียญตอนนี้เลยนะคะ พี่กุ้งพยายามไม่อยากไปยุ่งข้างบน <laughs> จะใส่ลำบากอย่างนี้ อ่ะ พี่กุ้งใส่สองบาทใส่ไปเลย เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กัน ตัวฐานพระนะคะ ก็ทา กาวไปเลย ชึบชึบตั้งตั้งตรงนี้ต้องจับไว้นิดนึงนะคะ จับให้น้องให้ให้กาวแห้งดูให้ตรงๆนะคะ อ่ะ ให้ให้กาวแห้งก่อน พอกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทากาวที่ตัวฐานบาทพระกัน เดี๋ยวเราจะมาติดสังวาลข้างล่าง อ่า เล็งๆน้องให้ให้ตรงกลาง นะคะ กุ้งมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวขอพี่กุ้งเอามาทำใกล้ๆหน่อย ตัวขันน้ำมนต์ของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำตัวห่วงกันก็บิดห่วงแล้วก็ใส่ตัวลูกปัดหกมิลลงไป นะคะอ่า ทำไป กึบกึบ ให้เพื่อนๆทำให้ให้สองอันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งบอกขนาดห่วงไว้ให้เนาะว่า พอใส่ห่วงเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตัว ตัวมะยมแบนกันมะยมแบนขนาดแปดมิลก็ให้เพื่อนๆแต้มไป แต้มกาวไปเลย ติดให้ อ่าเดี๋ยวพี่กุ้งติดด้านหนึ่ง ให้ดู ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเราก็ติดฝั่งตรงข้าม เนี่ยค่ะแล้วก็ ฟึบ ตัวนี้ ชึบ โอเคให้เพื่อนๆติดแบบนี้นะคะสองข้างเลยนะคะให้อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน พอติดเสร็จแล้วนี่เริ่มแล้วน่ารักนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักตัวเขาไว้ก่อนแล้วเรามาทำตัวนี้กัน ตัวไม้ที่ เอาไว้จุ่มน้ำมนต์ อย่างนี้นะคะเริ่มแรกก็ให้เอาดิ้น ดิ้นเขาเรียกอะไรนะดิ้นพู่นะคะทากาวไปเลย ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีลวด ลวดลวดเงินลวดทองแบบนี้ใช้ลวดธรรมดาได้นะคะ เพราะยังไงก็บังมิดอยู่แล้ว อ่า เพื่อนๆดูด้านด้วยนะมันจะมีด้านที่อยู่ข้างในข้างนอกเนาะ แล้วก็พัน ติดแล้วอ่ะมือพี่กุ้งติดแล้วเนี่ยอึ๊บ เดี๋ยวนะอ่ะแต้มกาวอีกทีจะได้แน่นๆ ตัดมาสักสอง สองข้อค่ะพอแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดปลายเขาออกหน่อยมันยาวไป อันนี้พี่กุ้งพยายามใช้ของที่มีอยู่เนาะเผื่อเพื่อนๆ ซื้อไปแล้วแล้วทำแบบอื่นแล้วบังเอิญดิ้นตัวนี้เหลืออย่างเงี้ยค่ะเอามาทำได้ อ่าพออย่างนี้เสร็จปุ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะให้เพื่อนๆใส่งอบขนาดแปดมิลลงไป นะคะแล้วเราก็แต้มกาว แต้มกาวนิดนึง เนี่ยค่ะใส่ไว้เลยแล้วก็ ครอบ เพื่อนๆจะบีบ บีบปลายงอบก็ได้นะ แต่พี่กุ้งไม่ได้บีบเนาะ พี่กุ้งเอาอ้าๆอย่างนี้เนี่ย ตัดเศษทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวลูกปัด ลูกปัดห้ามิล เราจะใช้สามเม็ดนะคะ ลูกปัดห้ามิล พอเพื่อนๆใส่ลูกปัดห้ามิลไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาตัดตรง ตรงนี้ออกสักเกือบครึ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกไปเลย ยาวไป จะดูเหมือนไม้กวาดมากกว่า <laughs> พี่กุ้งว่า เสร็จปุ๊บเราจะมาแต้มกาวเพื่อติด ติดตัว ตัวไม้ที่ไว้จุ่มน้ำมนต์แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ติดก็ได้นะ เอาใส่เข้าไปในขัน แต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆสั่งแบบสำเร็จพี่กุ้งมาพี่กุ้งต้องติดแหละ อ่ะ อย่างนี้ แปะเลย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ขันน้ำมนต์ของเรา น่าเอ็นดู เพื่อนๆอย่าลืมใส่เหรียญนะ ตัวนี้ใส่เหรียญที่หลังไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วว่า อันนี้น่ารักนะ น่ารักมากเลยนะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตาม การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ